I know you told your friend you're not okay.
6วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .6 ทั่วประเทศนะครับนะที่ใช้หนังสือเล่มนี้ข้างหน้าเล่มเขียนว่า Student นะครับก็คือเป็นหนังสือเรียนนะครับนะเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า นั่นก็คือนะครับ Lesson 1 นะครับบทที่ 1 Listen ให้ฟังนะครับ Point ให้ชี้ and และ Repeat ให้อ่านตามนะครับ ดังนั้นเมื่อมีคลิปเสียงก็ฟังคลิปเสียงก่อนนะครับผม
Student's Book, Unit 5, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point and repeat.
Internet Cafe. Bowling alley. Amusement park. Shopping center. Train station. Pizza place.
โอเคนะครับนะคลิปเสียงสั้นๆนะครับ อินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะครับผมก็ทับศัพท์ไปเลยนะครับนะอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะครับ หมายถึงว่าร้านบริการให้นักเรียนมาเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับมาค้นหาข้อมูลนั่นเองนะครับ Bowling alley นะครับ alley นะครับนั่นก็คือลานเล่นโบว์ลิ่งนะครับนะหรือสนามโบว์ลิ่งนะครับ Amusement Park นะครับแปลว่าสวนสนุกนะครับนะ Park เฉยๆแปลว่าสวนสาธารณะ แต่ Amusement Park สวนสนุกนะครับ Shopping Center นะครับ Center แปลว่าศูนย์กลางนะครับ Shopping การซื้อสินค้าก็ศูนย์การค้านะครับ Train Station นะครับก็คือสถานีรถไฟ Pizza Place นะครับ Place แปลว่าสถานที่นะครับสถานที่พิซซ่าก็คือสถานที่จำหน่ายพิซซ่านั่นเองนะครับหรือร้านขายพิซซ่านะครับผม ทีนี้เขาบอกว่าข้อที่ 2 ให้ read ให้อ่านนะครับ and และให้ match ให้จับคู่นะครับ ข้อที่ 1 it is a place นะครับมันคือ it แปลว่ามัน is แปลว่าคือนะครับ a place แปลว่าสถานที่แห่งหนึ่ง เรียนกับครูพี่นันนะครับคุณครูจะแปลให้ทุกคำศัพท์อย่างนี้นะครับนะสไตล์การสอนของครูพี่นัน where นะครับเป็น relative pronoun นะครับขยายคำว่า place นะครับแปลว่าที่ซึ่งนะครับอย่าไปแปลว่าที่ไหนนะครับนะ we พวกเรา sent ส่งนะครับ an email ก็คืออีเมลหนึ่งฉบับนะครับนะนี่คือแปลตามหลักไวยากรณ์แต่เวลาแปลเป็นไทยแปลว่ามันคือสถานที่ที่เราส่งอีเมลนะครับดังนั้นมันก็จะจับคู่กับ <coughs> ข้อไหนครับนักเรียน สถานที่ที่จะส่งอีเมลก็คืออินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะครับตอบข้อ E นะครับนะ แล้วเราก็มาจับคู่กับภาพด้วยนะครับภาพก็เป็นภาพนี้นะครับนะภาพนี้ ภาพก็ไม่ได้เขียนหมายเลขไว้นะครับนะ ข้อที่2 It is a place นะครับ มันเป็นสถานที่ where ที่ซึ่ง we go bowling go bowling อย่าลืมนะครับคำว่า go นี่อย่าไปแปลว่าไปนะครับนะ เพราะว่ากีฬาที่ลงท้ายด้วย ng จะใช้ go นำหน้า กีฬาที่เป็นลูกกลมๆนะครับนะ จะใช้ว่า play นำหน้านะครับ แล้วก็นอกนั้นกีฬาอย่างอื่นจะใช้ do นำหน้านะครับ โดยที่ไม่ต้องไปแปลนะครับนะ ไม่ต้องไปแปลคำว่าไปนะครับนะ มันคือสถานที่ที่ซึ่งเล่นโบลิ่งนะครับ ดังนั้นก็ต้องเป็น bowling alley นะครับ ก็ A นะครับนะ ก็ A แล้วก็รูปก็เป็นรูปนี้นะครับ ข้อที่3ครับ It is a place where we take a train. We take a train โทษทีครับ a train ก็คือเราขึ้นรถไฟนั่นเองนะครับนะ take a train เราขึ้นรถไฟก็ต้องสถานีรถไฟนะครับนะก็ข้อ F นะครับ แล้วก็ภาพก็ภาพนี้นะครับนะ เมาส์ของคุณครูนี่ใช้แอปพลิเคชันนี้เมาส์มันมองไม่เห็นนะครับนะต้องขออภัยด้วยจริง ๆ นะครับ เห็นก็ต่อเมื่อเวลาคุณครูขีดนะครับ ข้อที่ 4 ครับ It is a place มันเป็นสถานที่ where ที่ซึ่ง we buy things buy things แปลว่าซื้อสิ่งต่างๆนะครับนะ ซื้อสิ่งต่างๆก็ต้องเป็นศูนย์การค้านะครับ ศูนย์การค้าก็ shopping center นะครับ ข้อ 4 นะครับนะ shopping center ในภาพก็เป็นภาพนี้นะครับนะ shopping center ข้อที่ 5 ครับ It is a place where we go on roller coaster. Roller coaster นะครับ แปลว่าม้าหมุนแปลว่ารถไฟเหาะนะครับนะ รถไฟเหาะนะครับ ในที่นี่ก็ต้องคู่กับข้อ B นะครับ ก็คือ amusement park ในสวนสนุกนะครับ สวนสนุกรถไฟเหาะนะครับ ก็สวนสนุกในที่นี่มีภาพนี้นะครับนะ ภาพนี้อาจจะเป็นม้าหมุนเป็นอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็สุดท้ายก็ It is a place where we have pizza นะครับ มันคือสถานที่ที่เรารับประทานพิซซ่านะครับนะ ก็ต้องเป็น Pizza Alley นะครับนะ ก็คือข้อ D นะครับคือ pizza place ตัวจริงครับ <laughs> ไม่ใช่ Pizza Alley กับ bowling alley นะครับนะ Pizza place นะครับนี่นะครับตามภาพนี้ ดังนั้นนักเรียนต้องจับคู่ประโยคนะครับ แล้วก็ข้อ A B C D E F แล้วก็ภาพนะครับ 3 อย่างให้คู่ด้วยกันนะครับผม และคุณครูก็แปลให้ข้างล่างนี้นะครับ พร้อมกับเฉลยให้แล้วด้วยนะครับนะ เป็นว่าหน้าที่ 61 ก็จบนะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.